สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ ทุกคนจ๋าแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ วันนี้จะพามาดู กล่องไปรษณีย์นะคะ ทุกคนจ๋าหญิงนุชเปิดเมืองแล้วหันตกใจกันเลยมาถ่ายให้พี่น้องเมืองเนาะ มาเมืองกันว่าในกล่องนี่มันมีหยังเป็นหยังหญิงนุชคือตกใจแท้นะคะ ตื่นเบิดนะคะ เด่นนงเนงนงเนงอยู่นะคะ เช้าแล้ว นี่เลยนะคะ ทุกคนหญิงนุชเปิดเบิ่งหันตกใจนะคะ ก็เลยแบบเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ มันคืออะไรเอ่ยมาดิ้นน้องแนวอยู่นะคะ ทุกคนจ๋า สิบ่หนีบค่ะบ่เนี่ยมึงดู ยังบ่ตายนะคะ ทุกคนยังไม่ตายนะคะ ดูสินี่ มันเพิ่นเอาอันอิหยังนี่มันถือหยังนี่โอ้แต่ลิตนมันแท้ มันถืออีหยังบุนะคะ มันอันกล้ามแตกเนาะ ป๊าดบักใหญ่นึงเพิ่นบ่ให้จับพร้อมเด้อุ้ยบ่ให้เฮาจับจับแน่จับแน่ บ่ให้จับนะคะ ดูสิทุกคน is it อันนี้ lobster นะคะ ทุกคน lobster เนาะ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่นะคะ มันไม่ได้ตายเด้เดี๋ยวปิ้นหน้ามันให้มึง โอ้ยลิตนมันแท้เนี่ยมันถืออีหยังนี่ มันอุบัติเหตุนะคะ เนาะอุบัติเหตุเนาะ ป๊าดตัวบักใหญ่นะคะ ทุกคนจ๋าดูสินี่มันมันสองโลสามโลมาตัวนี้นะคะ มันมันเลียวมันยิงดูดู มึงมึงมึงหนีบมือข่อยซะ เพิ่นเอายางมัดมันไว้เพราะว่า ยางมันหนีบมือเนาะอันนี้ก็ หอยนางรมนะคะ นี่หอยนางรม หอยนางรม หอยนางรมสดๆจากทะเลอังกฤษนะคะ ทุกคนจ๋าตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ มันนั่นตัวบ่ค่อยงามแต่ว่ามันตัวใหญ่ ไปสิแกะจั่งใดเนาะก็มาคิดยากตอนแกะแท้เนาะบัดนี้ มาสั่งตัวน้อยๆมามาดามเนาะ อันนี้มาดามแก้วสั่งมานะคะ เพื่อนหญิงนุชเนาะ ว่าสั่งมา ว่าสิเป็นคนซื้อมาหั่นล่ะหญิงนุชสิเป็นคนเฮ็ดนะคะนุชบ่ค้านนะคะเฮ็ดอาหารการกินนี่แซ่บนัวครัวหญิงนุชไว้ใจได้เลยนะคะ ไว้ใจแซ่บนัวครัวหญิงนุชได้เลยนะคะ ทุกคน อ้าวกุ้งตัวนี้คืออันบาดเจ็บหลายแท้ๆอันแผลนึงนะคะ ทุกคน มื้อหญิงนุชนี่อันเอ่อเฮ็ดกับข้าวแต่มื้อเช้านี่นะคะ บ่ทันได้อันนั่นอยู่มึงดูกล้ามมันดูน่ะ เอ้าน่าสงสารเนี่ยมันอุบัติเหตุหลายแท้นี่เพิ่นคือบ่ส่งตัวสมประกอบมาให้ข้อยแหน่ ตัวนี้มันบ่สำบายตัวนี้มันมันเอาออกมาให้พี่น้องว้า ได้ยินเสียงมันบ่ ยามมันปักนี่ยามมันหนีบมือเนาะไปหาอะไรมา จับโอ้แตนก็มาบัดพี่น้อง แตนอย่ามากัด มีฮอดแตนนะคะ ทุกคนจ้าเดี๋ยวไปหาแนวอันตีแตนก่อนนะ นี่นะคะ ไม้ไม้ อย่ามาไก่เด้อแตนจ้า เดี๋ยวนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งลายตานะแตนจะมาตอดหญิงนุชแล้วนะมันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปออกไป เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไปแล้วนะคะ ไม่ตายนะคะ not die นะคะก็ได้ มันยังบินเทินเทินอยู่อย่าเพิ่งไล่ตาด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าหญิงนุชเอ่อวันนี้หญิงนุชทำความสะอาดบ้านยังไม่เสร็จนะคะ พอดีไปรษณีย์เอาของมาส่งหญิงนุชก็เลย เปิดกล้องนะคะ นี่เลยอุปกรณ์ช่วยของเรา เอาผ้านะคะมาจับมันออกมา ว้า อ้าอ้าอ้า ทุกคนจ๋าดูสิ น่าตกใจวะตัวบางใหญ่ด้วยนี่ น่าจะโลกว่านะคะหรือสองโลเนาะ ตัวใหญ่อยู่เด้ lobster นะคะ สดๆนะคะ ที่นี่เราสั่งสดๆมาเลยนะคะ คุณน่ะ ตัวบางใหญ่นึงนะคะ ทุกคนจ๋า lobster นะคะ มันมันตรงนี้มัน หนวดมันนะคะ อ๋อ ตัวบักใหญ่นะคะ มันจะไปใส่ล่ะ จะไปใส่ อันนี้ก็หอยนางรมนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะหญิงนุชจะมาเปิดหอยนางรมให้มึงนะคะ หญิงนุชเคยทำให้ดูแล้วรอบนึงนะคะ คลิปเก่าๆนะคะ ถ้าใครยัง ถ้าใครเคยติดตามหญิงนุชนะคะ ก็ก็มีนะคะ ข้างล่างนี่ยังอีกนี่อ้าวนึกว่ามีเท่านั้น อันนี้มีอัน เออเขาเอิ้นว่าอีหยังฮะ เขาเอิ้นว่า เอ่อหูฉลามบ่ มีหูอีหยังน่ะ มันบ่เป็นหูปลาฉลาม <laughs> หูปลาอีหยังสักอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ เอามาทำแกงส้มอร่อยนะเนี่ยปลาหูปลาเนี่ย หูปลาฉลามนะหูปลาอะไรปิดไว้ก่อนนะคะปิดไว้ก่อน โอ้ยขอตกใจอันนี้เอาปิดไว้ก่อนนะคะยังบ่ทันเฮ็ดนะคะ ตอนแรงๆหรือว่ามื้ออื่นถึงจะเฮ็ดเนาะเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน อ้า <laughs> ทุกคน ดูสิมันมันเอ่อมันดิ้นออกนะมันมันเตะยิงนุชออกนะคะบางนึงหัน มันเอาเนี่ยเตะยิงนุชบางหันมึงดูพี่น้อง ตื่นเบิดนะคะ ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปอยู่ในอันอันนี้คือเกาเจ้าสาพ่อใหญ่ นี่นะคะ แล้วพ่อใหญ่รถแล้วตัวใหญ่ ลงไปอยู่ในหันพ่อใหญ่เอ้ยเจ้า เดี๋ยวเอาบ่เฮ็ดเจ้าดอกเอาไว้คือเกาเจ้าสา อืม อยู่นี่นะคะ สำหรับแซ่บนัวครัว <laughs> แซ่บนัวครัวหญิงนุชมื้อนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ว่าหญิงนุชจะทำอะไรกับ lobster แล้วก็หอยนางรมนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย